สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ครัวอิ่มแป้ปากช่องเขาใหญ่ครับ แล้วพรุ่งนี้ผมมีถ่ายที่เขาใหญ่ มันไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายคลิปอีกแล้ว คือแค่มากินข้าวก่อนเฉยๆ และไอ้แนทมันก็ออกความเห็นว่า เฮ้ยพี่ รอบที่แล้วที่หนูมา หนูมากับเพื่อน แต่หนูมากับเพื่อนผู้หญิง แล้วมันกินข้าวได้ทีละนิด เออใช่ไหม เออ มันกินข้าวได้คนละจานแล้วมันมันอิ่ม มันอยากจะลองแบบกินหลายๆอย่างเว้ย มันมันจะแค่ชิมแล้วให้ผมเก็บอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงสตรอเบอรี่ครับ
เมเมนูตามใจ
ไม่เรื่องใจมึงไม่ต้องพูดในคลิปก็ได้กูอกหักกับไอ้เนท อายเขา กูบอกเลย footage นี้กูเอาลงจริงนะ <laughs> กูตาจะไม่พูดแล้วมึงก็พูดนะมึงพูดมามึงมึงพูดมาในคลิปกูก็เอาลงจริง
ไม่ไม่คิดจะดูเมนู
ไม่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 ดูไม่ดูมึงสั่งอะไรสั่งเลย คือกูคนอกหักเว้ยกูกินอะไรก็ได้ตอนเนี้ยเดี๋ยวจะกินให้ดูเลยว่าคนอกหักเขากินกันขนาดไหน
เยอะมากไม่ได้นะราคาแรงอยู่
อ่ะจริงเหรอ
เราเล่นเราเล่น อืม
<laughs> นะ
สตรอเบอรี่สมูทตี้เฮ้ยน่ากินว่ะพี่
สุดยอดเวลาไม่สั่งตาม
มันมีอะไรบ้างนะแตงโม
แตงโมสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่มะม่วงมะม่วงดีกว่า
เออ เฮียมึงแน่ใจนะแนทมันรู้สึกมันเหมือนจะขี้แตกกับมะม่วงอ่ะ
พี่คะ เอามีมะม่วงไหมคะ
อะไรนะ
มะม่วงสมูทตี้มะม่วง
มะม่วงไม่มีครับ
อ๋อมีแต่สตรอเบอรี่
อืม
มีแต่สตรอเบอรี่ครับ
เอาอีกแก้ว
ไอ้แก้วพี่บ้าน
เป็นไง
เอามาเลย
ไม่ทันเลยคืออะไรวะเห็นเห็นมันน่ากินไงค่ะ
ครับ
ข้าวผัดทะเลสี่จานสี่
สี่จานใช่
ใช่ครับ
มาสองที่ใช่ไหมใส่เป็นจานใหญ่รวมไหมคะแล้วใช้จานแบ่งเอา
ได้ครับ
ยากมากด้วย อ่ะมันที่แบบว่าไม่ใช่จะใส่จานเดียว
อ่าครับผม <laughs> ดูพี่ก็ตกใจเลย เป็นไง นี่ขนาดยังไม่กินนะเนี่ย ยังไม่กินยังยังมีตบมุกขนาดนี้นะเนี่ย
ไม่พี่หมด
เดี๋ยวตอนนี้ผมผมให้ ผมให้ราคาพิเศษแล้วกันไม่คิด
เอาไงแนท
ขอบคุณค่ะ
เอาอันนี้ไป
ไม่เป็นไร
เอาอันนี้ไปพี่เอาอันนี้
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรออาหารมาแล้วกันเนาะ สั่งไปเยอะแหละ สั่งไปจนจนกระทั่งป้าแม่ครัวตกใจเมื่อกี้ว่ามาสองคนแต่สั่งสี่จานเงี้ย และสี่จานนี่ผมกินคนเดียวด้วยนะ เดี๋ยวรออาหารมาแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยถ่าย กับข้าวมาแล้ว โอ้มันเยอะกว่าที่เยอะกว่าที่ทะเลอีกป่ะเนี่ย ไม่ไม่กินด้วยใช่ไหม
ไม่ สั่งกลับเพิ่มดีกว่า
เออจะบอกว่าอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มาหมดก่อน
เอออันนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ
กินคนเดียว
กินคนเดียว มันก็ มันก็ดูพอๆกันนะไม่ไม่ไม่น่าจะเยอะกว่านะ
มันเครื่องมันเยอะกว่านะ
อันนี้คืออะไรทอดมันปูไอ้ทอดมันกุ้ง
ไม่ใช่ แหนมซี่โครงหมู
เออเออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวทานข้าวเสร็จก็เดี๋ยวเรียกได้เลยนะ
อะไรอ่ะ
สั่งของมาเซอร์ไพรส์
อ๋อ
เซอร์ไพรส์คนอกหัก
แม่งย้ำเหลือเกินแล้วเรื่องอกหัก <laughs> นี่นี่นี่อันนี้ก็คือข้าวผัดสำหรับสี่ที่แล้วก็จะมีนี่นี่นี่อันนี้แหนมซี่โครงหมูกุ้งทอดซอสมะขาม
มาก
อันนี้ทอดมันกุ้งนี่ก็รอกับข้าวอีกอย่างหนึ่งครับปลาทับทิมนึ่งมะนาว <laughs> ดูไอ้แนทนี่ ดูความหิวข้าวเว้ยแม่งไปเล่นมานี่แล้วต่อไปนี้ไม่ใช่นายต้นไม้เด็กสร้างภาพแล้วเออต่อไปพี่กลายเป็นน้องแนทเด็กสร้างภาพอย่างเงี้ยให้ผมรับบทตัดต่อเดียวไงให้แนทมานั่งกิน
อืม เอาชนหน่อยคนอกหัก
มึงก็ย้ำเยอะเหลือเกินนะเรื่องคนอกหักเนี่ย
ได้หายไวไง
ถ้าบอกขนาดเนี้ย กูจะตัด footage ช่วงที่บอกว่าอกหักอกหักอกหักเนี้ยลงเฟซด้วยประชดเขาให้รู้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยรู้เปล่า hurt อยู่เนี่ยปลาทับทิมอยู่ตรงนั้นแหละ ยกไม่ไหว นี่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  เอากลับเลยครับ <laughs> ไม่ได้ใช้ <laughs> เอ่อนี่ครับปลาทับทิมนัดชี้สิกล้องไปไม่ถึง
เดี๋ยวนะ
น่ะอันนี้ปลาทับทิมนะครับแต่ผมจะบอกว่าพวกเมนูปลาเป็นเป็นเมนูที่ผมไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่เพราะเกิดผมชอบกินเมนูปลาใช่ไหมผมคงฉลาดมากกว่านี้แล้วอะผมเป็นคนไม่ชอบก้างเว้ยพร้อมแล้วใช่ไหมกินเลยจะลองกินข้าวผัดพี่ไหม
อ่า เฮ้ยเขาแกะกุ้งให้นะเฟ้ย
มันก็มีหางเหมือนเดิมป่าวะมีหางกุ้งเหมือนเดิมเอาแค่นั้นใช่ไหมยิงแล้วนะงั้นเดี๋ยวเราก็กินข้าวเลยดีกว่า เขาไม่ให้มะนาวเลยวะ มันไม่มันไม่ค่อยมีรสเปรี้ยวเท่าไหร่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวขอ
ไม่ไม่เป็นไรขี้เกียจเปิดมือ ผมแม่งเป็นพวกโรคจิตเว้ยผมไม่ชอบอะไรที่มันมันต้องเปิดมือตอนกินอ่ะ อื้อหือหางยังอร่อยเลย
กินแบบสบายใจอ่ะ เพราะว่ารู้ว่าหมดแน่ๆสปาเกตตี้ว่ะแล้วก็มีพวกสปาเกตตี้ ขี้เมาอะไรอย่างเงี้ยนะเอาไหม
เอาขี้เมา
เผ็ดนะ
นี่ใคร ต้องเห็นพี่กินก๋วยจั๊บอะตอนคืนทุกคืนอะพี่กินแบบกินจนนั่งเหงื่อตกอะเหงื่อหยดออกหัวหมดเลยอะ
สปาเกตตี้ขี้เมาทะเลไหม
ทำไมต้องเป็นทะเลวะ
เอาอะไรอ่ะ
ทะเลก็ได้
กุ้งหรือหมึก
หมึก ในทะเลมันมีแค่มันเลือกแค่หมึกหรือกุ้งเหรอวะ
จะเอาอะไรก็ได้แต่ว่า จะเอาหมดเลยก็ได้
ปลาวาฬได้ไหม
ครั้งที่แล้วกินไปแค่สปาเกตตี้ คาโบนาร่า กิน ขี้เมา อืม
นะ
อืม
เสียดายนะตอนเมื่อกี้เสียดายเราไม่น่าพูดเลยนะว่าเรามากันแค่สองคนเราน่าจะบอกมันราคาก็ก็นี่ไงครับผมมากันสี่คนอย่างเงี้ยคงจะเปลี่ยนช่องจากช่องกินจุกลายเป็นเรียลิตี้ผีดุเลยอย่างเงี้ยนะ เฮ้ยผมมีเรื่องผีเยอะนะเว้ยใครอยากฟังเรื่องผมเล่าเรื่องผีอะคอมเมนต์ดูนะ เผื่อผมช่องผมอาจจะเปลี่ยนจากช่องกินจุอะไปเป็นช่องเล่าเรื่องผีบ้าง อืม
กินซี่โครงแหนมออกกล้องนี่มันทรมานนะ
ยังไงอะ
มันต้องแทะเว้ย
ไม่เป็นไร
แล้วแบบ
มันมีอะไรบ้างวะเนี่ยอันเนี้ย
โอเค กุ้งซอสอาหาร
สับปะรดด้วย
รส
ไม่ไหวแล้ววะกินหางกุ้งติดคอ
มันไม่ปิ้นออกอ่ะ
ไม่ปิ้นอะขี้เกียจ
มันก็ใช้ปากปิ้นออกก็ได้ไหม
เดี๋ยวเปิดปาก เดี๋ยวนะแนทยังกินอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะเอาจริง
ก็บอกว่ากินได้แค่นี้แหละ
งานเข้ากูแล้วไม่คิดว่ามันจะกินน้อยขนาดนี้มันไม่อิ่มกับข้าวหรอกอิ่มข้าวเกรียบมันนั่นน่ะก็บอกแล้วค่อยกินทีหลังกินแล้วข้าวเกรียบก่อนกินข้าว
อ่ะช่วยทอดมันอีกชิ้นหนึ่ง
ไม่คิดว่าเป็นทอดมันนี่คิดว่าเป็นนักเก็ต
ไหวบ้างสปาเกตตี้อ่ะ ขอบคุณครับ
นี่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 สปาเกตตี้ขี้เมาอันนี้ของไอ้แนทคนเดียวไม่ใช่ของผม
หืม อืมไม่ใช่ เดี๋ยวมีจานเซอร์ไพรส์นะ ปิดท้ายแอบสั่งเขาไว้
อืม
บอกว่าเดี๋ยวกินเสร็จแล้วค่อยเอามา
อืม
ปลอบใจ
เออย้ำกูเหลือเกินเรื่องอกหักเนี่ย
ก็ไม่ขอบขอบขอบคุณไงที่มาเที่ยวเป็นเพื่อนน้อง
เออย้ำกูเหลือเกิน
หมดแล้วเหรอสุดยอด อิ่มยัง
ยัง เอาให้หมดเป็นอย่างๆไม่ชอบกินทีละหลายอย่าง ไม่ไหวแล้วดิคนยอมแพ้ชีวิตอย่างเงี้ย หาย เปรี้ยว ไม่กินคู่กับข้าวเปรี้ยวมากเลยมันซอสมะขามมันเนอะกินสับปะรดดิ
พี่กินแต่ปลารสละ
อืมเฮ้ยแต่มันอร่อยเว้ยกุ้ง หมดอีกหนึ่ง ไอ้นี่น่ากินยากสุดกินปลาก่อนอืม ได้นะกินช่วยปะเนี่ย
ไม่
อ่า
ชอบกินคาโบนาร่าไม่ชอบกินขี้เมา
ขี้เมามันอร่อยกว่า นี่แหละอุปสรรคผมอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบกินของร้อนเลยเว้ย Nope. เบาไว้ก่อน มันร้อนไอ ตัวสปาเกตตี้อ่ะกินอันนี้ก่อนดีกว่า
ว่า ก็บอกว่าอยากชิม
โคตรอร่อยเลย
ก็เข้าใจแหละว่าเจ็บ
มึงก็ย้ำไม่เลิกจริงๆเนาะตอนแรกอ่ะมันจะตัดเอาไอ้ตรงช่วงที่พูดเรื่องอกหักออกได้นะตอนนี้มึงพูดเยอะขนาดนี้มันตัดออกไม่ทันแล้วล่ะเยอะเหลือเกิน
เจ็บแผลเจ็บอะไรก็เจ็บไปสิ เขียวมันก็ต้องแก้มปลาไง แบบมีร้านในหัวเยอะมาก ไปไปเดินตลาดนัดกลางคืนบ้างดีกว่า
ที่ไหนอ่ะ
แถวจุฬาของกินเต็มซอยเลย
ตรงไหนวะเออแต่ยังว่าพี่ไม่เคยไป เคยไปตอนกลางวันไง ไม่เคยไปตอนคืน
มันเพิ่งทำ ทำไมอ่ะ
อืม นี่แหละที่บอกว่าไม่อยากเอามือจับ มันเปิดต่อไปก็กินอะไรดีวะกินปลาก่อน อ่าเอามาเลยก็ได้ครับ
แต่ขนมมีไอติมนะ
จริงเหรอไม่เป็นไรกินเต็มก่อนเดี๋ยวค่อยมากินผัดขี้เมา ผมผัดขี้เมามันร้อน ว้าวทำไมเขานั่งมองเขานั่งมองจังหวะนี้เอง
มีเขาช็อกว่า
หึ
แม่งหมดจะหมดเลยหมดไปสี่อย่างเนาะ
เขาช็อกไหมดูเขาช็อกไหม ที่นี่เขาไม่มานั่งดูอย่างนั้นไง
เขาดูจากในครัว
เออว้าว
เอาอีกไหมมียังมีอย่างอยากชิมเลยอ่ะ
เดี๋ยวผัดขี้เมายังไม่กินเลยเนี่ย
อ๋อมีจานพิเศษอีกนี่หว่าลืม
อะไรอ่ะ
เครปส้ม
เคปส้มอืมกับไอศครีม
อืม
เป็นขนมฝรั่งเศสนะ
ว้าว เดี๋ยวเก็บอันนี้ แล้วก็ อันนี้ เอาจริงนะ
ทานคู่กับไอศกรีมนะครับ
ครับผมนั่นเอาช้อนนู่น กินนี้เสร็จเดี๋ยวไปซัดผัดอันนี้ทานคู่ไอศครีม คู่กันยังไงวะ
ครีม
พี่เป็นคนที่แบบแยกของระหว่างของถูกของแพงของดีของไม่ดีแยกไม่ค่อยได้เว้ยเฮ้ยแต่แม่งอันนี้อร่อยจริง
แต่ อืม
เออ
พอ
พี่แยกได้แค่ว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยแค่นั้นเว้ยเออ
แค่นั้นก็พอ
เฮ้ยแม่งอร่อย เครปส้มกินคู่กับไอติมเราต้องกินชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เว้ยผมไม่ชอบกินชิ้นเล็ก ถ้าพูดถึงความอร่อยอ่ะมันก็เซอร์ไพรส์แหละ
ก็เห็นความหวานในใจมันต่ำไง
แม่งจี้เหลือเกินเดี๋ยวกูจะไปนับดูดิว่าแม่งเอาไอ้ ไอ้เน่ เอาต้มมาใหม่เลย เห็นป่ะแม่งโคตรเสียสมาธิเลยตอนนี้แม่งพูดเรื่องอกหักนั่นแหละพูดอกหักจนเสียสมาธิกินเลยตอนตอนนี้
โอ้
คลิปเนี้ยเราเราจะไม่ถ่ายแค่ location นี้ location เดียวเว้ยเราจะมีพรุ่งนี้อีกที่โรงแรมเว้ยเขามีบุฟเฟ่ตอนเช้าเว้ยแล้วผมลงลงชื่อไว้ตอนเจ็ดโมงเพราะประดิษฐ์นัดผมประมาณสิบโมงเว้ยก็เจ็ดโมงผมเลยกะว่าเจ็ดโมงลงมากินในรอบแรกเลยกินของหวานเสร็จของคาวต่อนะควันไม่ขึ้นแล้วค่อยโล่งอกขึ้นมาหน่อย คิดผิดจริงๆเลยมากินตอนเนี้ยเส้นมันแข็งพลาดพลาดแต่รสชาติมันอร่อยนะเส้นมันแข็งทิ้งไว้นาน ผิดเองวางแผนพลาด
ชอบกินเม็ดกระเทียมปะ
ไม่ชอบแต่กินได้ เผ็ด ถ้าคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่กินของไม่หมดแต่ขอโทษจริงๆนะครับ เผ็ดอันนี้มันเผ็ดจริง Nope. พี่ยอมแพ้ว่ะ โคตรเผ็ดอืมยอมยอมยอมมันอร่อยมันอร่อยจริงแต่มันมันเผ็ดอ่ะ ต้องขอโทษนะครับอันนี้จานนี้กินไม่หมดจริงๆเผ็ดเกินไปถ้าไม่เผ็ดจะสู้อยู่ ยอม ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเช้าดีกว่าบ๊ายบาย เดี๋ยวเราย้ายที่นั่งก่อนนะครับ ย้ายไปอยู่ไพรเวทหน่อย สงสัยได้กลับไปเบิ้ลว่ะอร่อยไส้กรอกอะ เห็นเมื่อคืนแล้วสภาพเผ็ดเลยอะเผ็ดก็เผ็ดไม่คิดว่าจะเผ็ดขนาดนั้นนะเมื่อคืนอะกินยากนะเนี่ยอันนี้
ไม่มีใครตื่นมากินเวลานี้
มีเราเนี่ยตื่นมากิน
น้องเย็นได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้นัทเล่นกาแฟแล้วแต่เช้า
ไหว อืม วิดีโอ
จะกินเยอะก็ไม่ไม่กล้าเลยว่ะ <laughs> แล้วมันมีแค่เราสองคนเว้ยเกรงใจเขา
จริงเหรอ
คืนนี้ตื่นมานี่ผมยังไม่อาบน้ำยังไม่อะไรเลยนะหลับไปตอนตีสี่มั้ง ตีสี่กว่าตีห้าหลับนอนไม่หลับไง อืม แต่นั่นแหละที่เคยไปไหว้มาแต่คนเยอะมากเลย
อืม
ผลไม้รวม
อ๋อไม่ชอบกินผักแต่กินผลไม้ได้
ใช่ เขาบอกอยู่ชอบผลไม้พวกที่มันหวานหวาน คือ เฮ้ยอันนี้เราไม่มากินจุกันนะ แต่แม่งแบบ
เยอะอยู่ มาพักผ่อน
แล้วเนี่ยคือกินอย่างนี้เว้ยกินโคตรบ้านๆเลยปลาท่องโกสังขยาเนี่ย
อืม ลาดจะน่ากินเนี่ยอ่ะ อุตส่าห์แต่ขอถ่ายรูป ทำตก ชอบอะราดช็อกโกแลตน่ากิน อันนี้ก็แดก
อืม
ชอบกินขนมจีนไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ มันไม่ใช่ไม่ชอบเว้ยแต่มันไม่ค่อยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่กับขนมจีนไง
อืม อืม ทอดกรอบจัง
ใช่ไหมปาท่องโก๋ใช่ไหมกรอบมาก อื้อหือสังขยาผสมช็อกโกแลตโคตรอร่อยจริง
ต้อง
หน้าตามันเหมือนไม่อร่อยเฉยๆเว้ยแต่มันโคตรอร่อยเลย ลองไหมล่ะ
เดี๋ยวไปสั่งเพิ่ม
แล้วช็อกโกแลตเขาอร่อยด้วย สังขยาช็อกโกแลตเขาอะเด็ดทั้งคู่อะพอมันผสมกันอะอือหือ โคตรเด็ด
เพิ่มเลยแม่ ราดมาอุบาท
ไม่มีสิทธิ์ในการราดเนี่ย
ออก ออก ถูกที่ไม่ราดเลยเพราะเป็นพอราดไม่พอราดเป็นยังไง อุบาทว่ะ ทุกอย่างมันจะไป ครัวซองไส้ช็อกโกแลต
แต่ครัวซองอร่อยนะช็อกโกแลตกรอบ
อืม อันนี้ช็อกโกแลตกรอบอยู่ข้างในเด้อ
อืม
อืม
ถึงบอกไงช็อกโกแลตกรอบ นั่นแหละครับก็ไม่ได้มาถ่ายคลิปกินจุอะไรหรอกก็มากินก็ให้ดูเฉยๆว่าเขามีอะไรให้กินบ้างอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะงั้นผมก็ จบคลิปนี้แค่เท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ว้าว นั่นแหละบ๊ายบาย